ว่าเรารู้สึกแล้วว่าเรื่องราวมันมีหลายตัวละครมากเลยเรา
ครับ
อืม
ก็คิดว่าเราไปโฟกัสในสิ่งที่เราอยากจะนำเสนอจริงๆดีกว่า
อืม
แล้วก็กลับมาเล่นกับตัวแสดงละครเดิม
หลัก
นะครับพระนเรศวรกับมณีจันทร์
ค่ะ
อืม
บุญทิ้งกับเลอขิน
อ่า
อืม
นะครับมหาเถรกับไอ้ขาม
อ่า
ค่ะ ครบหมดเลย
อย่างเงี้ย
ครบหมดเลย
ไม่ว่าจะเป็นพี่ปีเตอร์นะคะ
ใช่ ครับปีเตอร์นพ
ครับ
พี่ทราย
ชัย
พี่แอฟของฉันแล้วก็คุณสรพงษ์
ครับ ครับ
ใช่
นักแสดงครบเซตทั้งหมดอย่าเป็นกังวล
ถูกต้อง นะครับผมแล้วก็ยังมีนักแสดงอีกเยอะแยะมีผู้พันตอสด้วย
ค่ะ
ครับพี่ต๊อดด้วย
นะฮะแล้วก็มีน้องนุ้ยที่ก็อยู่ด้วย
น้องนุ้ยอยู่
ค่ะ
นะฮะรู้สึกว่าในบท
ด้วยครับ
ครั้งนี้นี่ได้พูดแล้ว
อืม
ดีใจกับน้องด้วยจริงๆตรงนี้นะฮะได้พูดจริงได้พูดแล้วน้องบอกปลื้มมากตรงนี้
ดีใจด้วย ค่ะ
นะครับแล้วก็ยังมีน้องทรายด้วยอีกเยอะแยะเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็มีนักแสดงสมทบที่เรียกได้ว่ามากประสบการณ์แล้วก็ฝีมือนี่ระดับบอกผมเรียกได้ว่าถ้าไปดูแล้วต้องชื่นชอบแน่นอน
ถูกต้องมี การไปดูมาแล้วใช่ไหมคะ การไปดูมาชอบมากน้องไปครีเอทีฟ
ครับ
ครับ
น้องบอกว่าเมื่อหนังจบมันจะมี end credit
ใช่ครับ
หลัง end credit อย่าเพิ่งลุกไปไหนด้วยภาคนี้
ใช่
ฮะ
เรามีอะไรพิเศษเหรอคะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยในภาพยนตร์เนี่ยนะครับมันพูดถึงความสูญเสีย
ครับ
ค่ะ
การสิ้นชีวิตของคนหลายคนมากนะครับในภาพยนตร์
ฮะ ครับ
แต่สิ่งหนึ่งที่คนเข้าไปชมแล้วเนี่ยคนดูที่เข้าไปชมหนังที่มีการเสียชีวิตเนี่ย คนดูออกมาเหมือนกับว่าได้ชีวิตและลมหายใจใหม่
โอ้โห
อุ้ยนะต้องดูบ้างต้องดูอะไรล่ะเงี้ย
นี่ ขนลุกเลยฮะ
เออคนรู้น่ากลัวจังเลยผัว
คือ
คือเขิมเลยเนี่ย
ไม่คือ ผู้พันเบิร์ดกำลัง
สามีดิฉันคือเขิมค่ะนางโกรธอะไรไม่รู้
คือ อ่อนแอตรงนี้ อยากให้คุณมาดูแล
ไม่แต่สิ่งหนึ่งนะที่พี่ผู้พันเบิร์ดเวลาพูดอะไรแล้วเราฟังเราจะแบบเหมือนเราหลุดไปเรื่องที่เขาพูดเลยเนาะ
คือเชื่อ
โอ้
ใช่
คือเหิมไหมแกอยู่ดีแกก็ขนลุกคือเหิมนะ
คือกำลังคิดตามที่ผู้พันเบิร์ดบอกมันก็คือการที่เราเนี่ยได้เข้าไปดูแล้วได้เรียนรู้แล้วก็ได้รู้ว่าการที่เราสูญเสียอะไรไปเนี่ยเราได้อะไรกลับมาแล้วสิ่งที่เราได้กลับมาเนี่ยผมว่าทุกคนต้องภูมิใจแน่นอน
เออ อืม
ครับ
ใช่
นั่นแหละมันก็เลยทำให้พี่ติ๊งคิดว่าเราอะมีลมหายใจใหม่ขึ้นมาไง
เออ
คือต้องคิดแบบคิดตามด้วยมันถึงจะขนลุก
ดังนั้นนะคะเวลาใครไปชมภาพยนตร์เรื่องนี้ รอ end credit จบหมายถึงว่าใครสร้างอะไรใครทำอะไรเวลาตัวหนังสือขึ้นนะคะรอจนจบแล้วก็ดูต่อมีอะไรอีกนิดนึงซึ่งไม่อยากให้พลาด
ถูก ครับ
และอย่างหนึ่งที่หลายคนอยากรู้
ฮะ
เล่นหนังมา10 ปียังรับหน้าที่ในกองทัพอยู่หรือเปล่าคะ
ยังรับหน้าที่อยู่ครับ
ค่ะตอนนี้คือ
ภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยคือตอนนี้ผมตำแหน่งคือหัวหน้าแผนกปฏิบัติการจิตวิทยา
เท่จัง
โอ้โห
ทำอะไรอะคะ
ครับ
ครับผมก็คือคอยสอดส่องทหารโรคจิตนะ
เดี๋ยวแกก็ติดคุกละ
ไม่ใช่ครับ
โอ้ย
คือไม่ได้สอดส่องทหารโรคจิต
บางคนชอบเอาที่ขัดรองเท้ามา
ค่ะ
ไม่ใช่
ดมอะไรอย่างนี้
เราทำอะไรคะ
ของ ตัวเองต้องเป็นโรคจิตเอง
คนที่เป็นหัวหน้า
จะได้รู้ว่าเวลาใครทำเนี่ยมันใช่ไหม
จะได้รู้จักทาง ตกลงเป็นอย่างนั้นจริงๆหนูเชื่อแล้วนะคะหนูเมนไปละ
ของผู้พันเบิร์ดนี่คือไปประจำการที่ไหนครับหมายถึงว่าออฟฟิศถ้าสมมติว่ามาแบบไม่ได้เล่นหนังแล้วอ่ะ
ครับ
มีออฟฟิศ center อยู่ที่ไหนฮะ
อยู่ที่กองบัญชาการกองทัพบกถนนราชดำเนินครับ
ค่ะโอ้
อ๋อถนนราชดำเนินนะ
ใช่โรงเรียนร้อยเก่า
เท่จังเลยอ่ะ
เออเท่เท่เท่
ตรงสะพานมัฆวาน ครับ
ตรงนั้นนะฮะ
เท่จังเลยอ่ะ
นะครับผมอีกครั้งหนึ่งกับตำแหน่งของผู้พันเบิร์ดของเรา
ค่ะ
หัวหน้าแผนกปฏิบัติการจิตวิทยาครับ
นะครับ
ขอจดค่ะ
สุดยอด
หัวหน้าแผนกอะไรนะคะ
ครับผมปฏิบัติการ
หัวหน้าแผนกปฏิบัติการจิตวิทยา
จิตวิทยา
ปฏิบัติการ
ครับผม
หรือเราย่อว่าปจวครับ
เวลาไปแลกบัตร
ปจว
ปจว
มาแผนกปจว
อ๋อตจว
อ่า
เผื่อเข้าแบบผู้พันเบิร์ด
ครับผม
มาพบพี่ผู้พัน
ครับผมโทษนะครับพอดีน้องผมเป็นโรคจิตนะฮะ คือไม่ต้องถือเขานะครับ
แล้ว นั่งเป็นคุณนายทหารนี่ไง ฉันไม่แลกบัตรฉันมาพบพี่ผู้พัน
ไม่ต้องถือนะรถนี่มาหาโรคจิตปรึกษาครับผม เออ
เท่จัง
ครับ
อุ้ยมีข่าวเขาบอกว่าล่าสุดเห็นว่าพี่ผู้พันเบิร์ดไปช่วยผู้หญิงที่กำลังจะฆ่าตัวตาย
เออตรงนี้ผมอยากทราบมากเลยครับ
อ๋อครับ
ยังไงครับครับผู้พันเบิร์ดครับ
เมื่อวานก็มีคนถามอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่า
ฮะที่ไหนเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อไหร่ฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่เขาหินซ้อน
ครับ
นะครับจังหวัดฉะเชิงเทรา
อืม
ฉะเชิงเทรา
ค่ะ
ผมไปถ่าย สารคดีของสำนักงานกปร
ครับ
ค่ะ
โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับระหว่างถ่ายทำเนี่ยผมก็
ครับ
สัมภาษณ์หัวหน้าศูนย์อยู่
ฮะ
พอสัมภาษณ์เสร็จเรียบร้อยบนเขื่อนนะครับสันเขื่อนเป็นห้วยเจ๊กชื่อว่าห้วยเจ๊กมีเขื่อนอยู่
ครับ
ค่ะ
ก็มีรปภขี่มอเตอร์ไซค์มาหาหัวหน้าศูนย์เนี่ยบอกว่าหัวหน้าครับ
ฮะ
ผู้หญิงคนนั้นน่ะเขากำลังจะฆ่าตัวตายครับ
โอ้ตายแล้ว
ผมก็มองไป
ครับ
ก็ดูท่าทางก็คือเหมือนคนปกติแต่ว่าพอสังเกตสักพักหนึ่งเขาก็ร้องไห้
ฮะ
ร้องไห้แล้วก็อุ้มลูกเขา
โอ้ตายแล้ว
ครับ
ค่อยๆเดินลงไปในห้วยเนี้ยครับ
ในห้วย
มันก็ลึกมันเป็นอ่างเก็บน้ำใหญ่ๆครับ
ฮะฮะ
มันก็ลึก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 ไปเรื่อยๆแล้วก็เอ๊ะเหมือนไม่หยุดแฮะ
ฮะ
ผมก็บอกพี่งั้นเดี๋ยวผมมา ผมก็เดินไปไปพี่เดี๋ยวไปช่วยกันคุยช่วยกันคุยก็วิ่งกันลงไปครับไปคุยพอคุยไปเขาเดินลึกลงเรื่อยๆเรื่อยๆผมก็อ่ะถอดรองเท้าถอดถุงเท้าละเอาโทรศัพท์เอาอะไรวางไว้ข้างบนแล้วก็
ครับครับครับ
คือผมดูแล้วเนี่ยจากการที่ประสบการณ์ของการปฏิบัติการจิตวิทยาเนี่ยนะครับ
เท่แล้วมีหลักการ
ครับปนจิตหน่อย
คนเราเนี่ยถ้าจะฆ่าตัวตายฆ่าไปนานแล้ว
ๆใช่เขาไม่มาร้อยใคร
อืม
ไม่มาถึงตรงนี้แล้วยิ่งคนไป
ห้ามหรอก
เออว่ะ
สนใจพอยิ่งคนสนใจเขาก็เริ่มเดินลึกลึก
acting สูง
เริ่มมีการแสดงเข้ามาเกี่ยวข้องแล้ว
ผมว่า เมียยามคนที่ขี่มอไซค์มานั่นแหละ
อ้าวทีแรกผมนึกว่าเขาเป็น
ผัวเมียกัน
ผัวเมียกันเพราะว่ามีน้องคนหนึ่งก็บอกว่าผมนึกว่าเขาเป็นผัวเมียกันเพราะเห็นเขานั่งคุยอยู่สักพักหนึ่งแล้วอะไรเงี้ย
อืม
เตรียมผู้พันเบิร์ดมาไงเดี๋ยวแกเป็น
แก สร้างอีเวนต์ทำการแสดงเรียกเขามาเลยนะจะได้ถ่าย
แล้วเดี๋ยว
ใช่
รูป
ผู้พันเบิร์ดอุ้มอ่ะแกคิดดูดิใกล้ชิดยิ่งกว่านางเอกแกเป็นแม่มณีจันทร์เลยนะ
เออ ฉันจะฆ่าตัวตาย ฉันชนะพี่แล้ว
เดี๋ยวฉันขี่มอไซค์ไปบอกก่อน
ได้
แปะ
แกเป็นความคิดเร็ว
ผู้พันเบิร์ดเลยต้องลงไปช่วย
แล้วยังไงต่อคะ
ก็ทีนี้พอ ผมดูแล้วว่าไม่น่าจะคิดตัดสินใจฆ่าตัวตายเด็ดขาดหรอกแต่ว่าผมกลัวว่าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นอย่างที่เราไม่คาดคิดเช่นลื่นลงไปแล้วลูก
ฮะ อุบัติเหตุจริง
อุ้มเด็กอุบัติเหตุจริงๆเกิดขึ้นเดี๋ยวจะเรื่องไปกันใหญ่ผมก็เลยตัดสินใจลงไปครับลงไปแล้วก็ไปพามีน้องอีกคนหนึ่งลงไปด้วยกัน
ๆฮะ ครับผม ฮะ
ให้เขาอุ้มเด็กขึ้นมา
อุ้มเด็กขึ้นมาก่อน
เอาเด็กขึ้นมาก่อน
ผมก็ถามแต่คำถามหนึ่งที่ผมถามเขาตั้งหลายครั้งเขาไม่ตอบอะไรเลยแต่มีอยู่คำถามหนึ่งว่า
ฮะ ฮะ
เขาตอบแสดงว่าคำถามนี้ใช้ได้ผล
นี่คือเป็นคำพูดจากหัวหน้านะครับแผนกปฏิบัติการจิตวิทยา
จิตวิทยาค่ะ
ครับผมก็ถามว่าผู้พันเบิร์ดถามว่าอะไรฮะ
ชื่ออะไรครับ
ครับผม <laughs> แล้วเขาบอกว่าอะไร
เขาก็ตอบชื่อมาครับ
ค่ะ
เขาตอบชื่อแสดงว่าคำถามนี้ใช้ได้ผล
ชื่อสาวค่ะ
ไม่ผู้หญิงเราเวลาผู้ชายถามชื่อมันต้องหน่อยอ่ะเสื้อโอปอ เสื้อโอปอ
ทำไม ไม่ถามตั้งแต่แรกอ่ะ
เออ
มาถึงกันตั้งนานแล้ว
มันถามว่าเป็นอะไรให้ตอบยังไงล่ะ
เออ
ก็ตอบว่าฉันชื่ออะไร
แต่ถามชื่อตอบอ่ะ
ถามชื่อ
เออ
ตรงนี้แล้วผู้พันเบิร์ดซักต่อไหมฮะ
ตอบถามที่ว่าเอ้ยพี่ลงไปทำไมเดี๋ยวค่อยก็ถามต่อคือปรากฏว่าพอเราขึ้นมาแล้วเนี่ยเขาก็ร้องห่มร้องไห้นะครับเขาก็
อ่า ฮะฮะ
ถามต่อว่ามีปัญหาอะไรปัญหาคือว่า เขาบอกว่าพี่สาวเขาเนี่ยมาขูดรถเขา
อ่
ฮะ
ผมก็ไปดูรถเขามอเตอร์ไซค์ถูกขูด
า โอ้ครับผม
แต่เขาก็บอกว่า
มอไซค์ชิงโชค
แล้วเขาไปบอกแม่
ครับ
แม่ไม่เชื่อเขาแม่เนี่ยเชื่อพี่สาวแล้วแม่เนี่ยเชื่อพี่สาวมาตลอดก่อนเขาก็เลยน้อยใจนี่แหละเขาหนีออกจากบ้านแล้วว่าผมดูแล้วจากที่การดูเนี่ยคือมอเตอร์ไซค์เนี่ยมีกระเป๋าเสื้อผ้าอยู่
อ๋อ อ่าน้อยใจ ฮะ ฮะ
ไม่ฆ่าตัวตายแน่นอนเหมือนจะหนีออกจากบ้านมา
น่าจะ น่าจะหนีออกจากบ้านแล้วก็เห็นผู้พันเบิร์ดสบโอกาสก็เลยอยากจะ
ใช่ครับ
นางก็เลยเออโอ้ตายละ
ใกล้ชิด ใช่ครับผม
แต่จริงๆแล้วเนี่ย ผมลงไปช่วยเพราะว่า เห็นว่าหนังมันจะเข้าแล้วกลัวเขาไม่ได้ดู <laughs> กลัวเขาไม่ได้ดู
กลัวขาดลูกค้าไปแม้แต่คนเดียว
โอ้
กลัวเขาไม่ได้ดู
ผู้พันทั้งพีชีพเลยนะ
นี่คือแผนการตลาดของผู้พันเบิร์ดนะฮะ
หัวหน้าแผนกปฏิบัติการจิตวิทยาปจว
ครับผมแยบยลมากๆเลยทีเดียว
แต่ชอบโน้ตถ้าคนจะฆ่าตัวตายจริงๆไม่น่าจะทิ้งแบบ
ไม่บอกใครปอ
ดึงอ่ะไม่น่าจะ
ครับ
ไม่บอกใครคนจะฆ่าตัวตายไม่บอกใครหรือไม่ก็เขียนจดหมายไว้แล้วก็ทำสิ่งที่ตัวเองอยากทำ
ดึงอ่ะ เออ อะไรอย่างเงี้ย
ถ้าคนอยากตายจริงๆนะพี่ว่า
เออ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยผู้พันเบิร์ดลงไปช่วย
โอ้เปรี้ยวจังเลย
แล้วก็ ขึ้นมาจากอ่างเก็บน้ำไม่ได้ตรงนั้นแล้วก็มีหน่วย
หน่วยเฮลิคอปเตอร์โรยตัวไปช่วยผู้พันอีกดีกว่า
ลอยตัวมาช่วยผู้พันขึ้นมาอีกที
ไม่ใช่เด็กเขาขึ้นมาเอง
ตะคิวคิวคิว
เออตายอุ้ยคำถามต่อไปฉันไม่อยากถามเลยฉันต้องถาม
อะไรอีกอะ ครับผม
เออเมื่อไหร่จะมี plan มีทายาทค่ะ
อ๋อ
อ๋อคงไม่มีหรอก
เฮ้ยให้ผู้พันเบิร์ดตอบดีกว่า
ไม่ได้
แพลนมีทายาทนี่คือจริงๆมี plan แล้วครับเห็นว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคือใช้วิธีการยิงหว่านมันก็เลยไม่ค่อยได้ผล
ค่ะ
อ๋อคือว่าเป็นเป้ากระดาษ
ครับ
ครับผมเราก็ใช้ลูกแบงค์เอา
ยิงหว่านคือเราไม่ได้หวังผลไงแต่ว่าตอนนี้เนี่ย
อ๋อ ครับผม
ผมจะเริ่มยิงหวังผลแล้ว
ต้อง
เล็งตานี่เล็งตานี่ครับ
พิกัดเป้าหมายแล้วนะครับแล้วก็ต้องดำเนินการลุกเคลื่อนที่แล้วก็ไป ตีทับให้ได้ฐานที่มั่น
ก่อนหน้านี้เหมือนว่าเป็นลักษณะว่ายิงหวังผลเป็นกลุ่มไงตอนนี้หวังผล
ค่ะ
โอ้โหกระสุนเยอะมากเลยนะฮะผู้พันเบิร์ดของเรา
เป็นจุดละ
ตอนนี้เริ่มวาง
มียิงหวานด้วย
กลยุทธ์ในการ plan มีทายาทแล้วอ่ะ
ครับผม
ฉันประทับใจมาก10 ปีทำให้ผู้พันเบิร์ด คิดทุกอย่างด้วยระบบกองทัพทั้งหมด
เพื่อนผมเนี่ยเขาบอกมาว่าคือเบิร์ดถ้าเกิดไปยิงหว่านอยู่มันจะเหนื่อย
ค่ะ
ฮะ
<laughs> ยิงหวังผลเลยดีกว่า
ใช่
ครับ
ผมว่าเอา sniper เลยดีกว่า sniper เลเซอร์เลยจะได้แบบแต่ว่า
happy ตรงนี้
ของผู้พันเบิร์ดก็ไม่ได้คลุมมันไม่ได้คุมอะไรใช่ไหมฮะ
ตอนนี้ไม่คุมแล้วครับ
ก็ปล่อยธรรมชาติ
ครับปล่อยธรรมชาติครับ
ถ้าเราอยากได้ผู้ชายผู้หญิงครับ
ชายก็ได้หญิงก็ได้ครับ
ครับผมขอให้มานะ
เนาะ
ใช่ครับใช่
นะฮะโอเค
จะต้องเป็นข่าวดีข่าวดีมาก
โตขึ้นเปลี่ยนได้
เพราะว่าโตขึ้นเดี๋ยวเขาตัดสินของเขาเอง
ครับ
ครับ
ฉันชอบที่คุณพ่อ
พ่อ หนูเป็นลูกสาวคนโต
เออ แกรู้ก่อนใช่ปะที่ตั้มอ่ะ
พ่อรักยุทธนะ ครับผม
คุณพ่อใจกว้าง
ยังไงก็ขออวยพรให้มีทายาทเร็วๆนะครับ
ครับครับ
แล้วก็เป็นแบบอย่างของผมเชื่อได้เลยว่าผู้พันเบิร์ดเป็นแบบอย่างของเด็กๆเยาวชนแล้วก็รวมถึง
ค่ะ ใช่ผู้หลักผู้ใหญ่นะ
ผู้หลักผู้ใหญ่คนที่รู้สึกว่าคนที่มีวินัยให้กับตัวเองเยอะๆเนี่ยคนแรกที่นึกถึงคือผู้พันเบิร์ด
ใช
โอ้โห
นะ
่
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
ครับผม วันนี้ขอบคุณด้วยนะที่มาเยือน
ครับ
94 FM ในช่วงไก่คุยตุ๋ยเขียวเรา
สุดท้ายแล้วฝากค่ะถึงภาพยนตร์เรื่องนี้ทำไมเรา
ครับ
ครับ
ถึงควรไปดูเรื่องนี้ค่ะ
ก็ ผมอยากให้ไปดูก็คือว่าเอาสิ่งแรกก่อน
ฮะ
คุณเพียงแค่ ซื้อตั๋วครึ่งราคาแล้วไปหลับไปปิดตาชมภาพยนตร์เรื่องนี้
ครับ
รับรองว่ารู้เรื่องแล้วก็ได้สัมผัสกับภาษาที่ไพเราะ
ฮะ
อืม
และมีข้อคิด
อ่า
ค่ะ
นะครับแต่ที่ต้องไปดูเรื่องนี้เนี่ยเพราะว่าเราจะได้สัมผัสถึงภาพที่สวยงามทางสายตานะครับ
ครับ ฮะ
ค่ะ
ได้ฟังภาษาที่ไพเราะและมีความหมาย
ครับ
ทางหู
ฮะ
อืม
ในขณะเดียวกันเนี่ยคุณก็จะมี ได้บริหารอาหารสมอง
ฮะได้คิดตาม
ได้ข้อคิดได้คิดตามแล้วก็ออกมาเนี่ยอิ่มใจ
โอเคครบรถนะฮะ
สมบูรณ์แบบและนี่คือพี่ผู้พันเบิร์ดของโอปอค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ
วันนี้นะครับแวะ
ะ
ครับขอบคุณครับ
เวียนมาที่ไก่คุยตุยเขี่ยแล้วก็สำหรับคุณผู้ชมนะครับก็อย่าลืมไปติดตามชมนะฮะในวันหยุด long weekend
ใช่เข้าตั้งแต่วันนี้แล้วยาวไปเลยไปดูกัน
วันแม่ ใช่แล้ว กับตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราชภาคที่4นะครับเรียกได้ว่าเป็นหนังแห่งสยามประเทศของเราเลย
ค่ะ ถูก รีบไปดูเพราะว่าภาคหน้าเนี่ยจะถือว่าปิดละสมบูรณ์แบบแล้วเดี๋ยวจะดูไม่ทันนะคะ
ถูกต้อง ใช่แล้วนะครับผมเอาล่ะเดี๋ยวเบรกกันแป๊บนึงแล้วกันนะฮะเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้ามาติดตาม Movie View นะครับแล้วก็ SMS อย่าลืมส่งมา 4802994
สงครามครั้งใหม่ใช้ชื่อว่าศึกอะไรดีค่ะ
ใช่แล้วครับสักครู่เดียวที่ 94 FM และ Green Channel ไก่คุย
ตุยเขียค่ะ
เดี๋ยวมานะ
สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยสไปร์ปลุก